เปิดหัวกันสักหนึ่งเรื่องก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศสหรัฐอเมริกาก็แล้วกัน เป็นเรื่องเปิดหัวแบบเบาๆเรียกน้ำจิ้มกันหน่อยนะฮะ มีใครรู้จักอาชีพ lifeguard บ้างไหมเอ่ย รู้จักคำว่า lifeguard ไหม lifeguard เนี่ยมีหน้าที่อะไร ลองแชทมาคุยกันหน่อยว่าเฮ้ยถ้าได้ยินคำว่า lifeguard เนี่ยนึกถึงอะไรแล้วก็คนที่ทำอาชีพนี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติหรือว่าลักษณะในรูปแบบไหนในการทำงานของเขาก่อนจะไปฟังเรื่องนี้ อยากถามเพื่อนๆว่าคำว่า lifeguard เนี่ยนึกถึงอะไรกัน lifeguard คุณหมิวบอกว่าการ์ดตามชายหาดใช่ไหม <laughs> คุณจันฉายบอกยามทะเลนะครับ คุณปิยบุตรบอกว่าคนช่วยทางน้ำ ถูกต้องครับ <laughs> ถูกต้องถูกต้อง lifeguard ก็คือคนที่คอยดูแลความปลอดภัยทางด้านน้ำนั่นเองก็จะมีหลายอย่างเนาะก็จะมีทั้ง ริมทะเลนะครับมีทั้งริมน้ำตกบ้างก็มี แต่ว่าที่จะเห็นกันบ่อยๆในอาชีพของ lifeguard เนี่ยก็จะเป็น สระว่ายน้ำ เวลาเราไปเล่นน้ำครับเขาก็จะมี lifeguard เนี่ยคอยดูแลความปลอดภัยใช่ไหมว่าเฮ้ยไอ้หนูอย่าไปเล่นตรงนั้นนะมันลึกก็จะคอยดูแลคนที่มาเล่นน้ำในสระน้ำนี่คืออาชีพ lifeguard นั่นเอง แล้วเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นเรื่องของ lifeguard ท่านหนึ่งแล้วกัน ที่ทำงานอยู่ในสวนน้ำแห่งหนึ่งในประเทศอเมริกา คือสวนน้ำที่ lifeguard ท่านนี้เนี่ยเขาประจำการอยู่เนี่ยก็จะเป็นสวนน้ำค่อนข้างที่จะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมันจะอยู่ในระดับกลางๆแล้วหน้าที่ของเขาในทุกๆวันเนี่ย ตอนที่มาทำงานนะครับในตอนเช้าเนี่ย เขาก็จะต้องเดินสำรวจรอบๆสระน้ำว่าที่บริเวณตรงไหนเนี่ยมันสกปรกบ้าง อย่างอาทิเช่น รอบๆสระน้ำเนี่ย มันมีขี้ฝุ่นหรือว่ามันมีรอยเท้ารอยขี้โคลนของภารโรงหรือว่าคนดูแลความสะอาดที่เขามาเดินเหยียบตอนกลางคืนหรือเปล่า ส่วนมากอ่ะมันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่มันก็มีบางครั้งเหมือนกันที่เวลาเขาเดินมาเจอว่ามันมีรอยเท้าเนี่ย เขาก็จะคิดว่าเฮ้ยสงสัยภารโรงเนี่ยคงจะไปเหยียบดินแถวๆรอบๆสระว่ายน้ำนั่นแหละแล้วพอมาเดินจุ่มลงไปที่น้ำในสระเนี่ยเวลาน้ำในสระมันถูกพัดขึ้นมา มันก็เลยทำให้ขี้โคลนตรงรองเท้าอ่ะมันอาจจะติดตรงบริเวณขอบๆสระ ซึ่งในทุกๆวันนะครับถ้าเขาเจอรอยอะไรพวกนี้ เขาก็จะทำความสะอาดก่อนที่จะมีการเปิดให้บริการสระว่ายน้ำ ซึ่งจุดที่เขาจะต้องไปเช็คในทุกๆวันเนี่ย ก็จะมี ขอบสระว่ายน้ำ ก็จะมีบริเวณท่อสไลเดอร์ ซึ่งท่อสไลเดอร์เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีรอยรั่วหรือว่ามีการหลวมของน็อตขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับคนที่เขามาใช้บริการได้จะมีการตรวจเช็คทุกอย่างเลยก่อนที่จะเปิดให้บริการ แล้วหลังจากที่เขาเข้ามาทำงานเป็นอาชีพ lifeguard เนี่ย ต้องบอกว่ามันก็มีเรื่องแปลกๆเนี่ยเกิดขึ้นเกือบจะทุกวันเลย ด้วยความที่สถานที่ที่เขาทำงานนะครับมันเป็นสถานที่ที่ไม่ได้ปิดมิดชิดสักเท่าไหร่ ให้เพื่อนๆนึกภาพอย่างนี้นะครับคือ สระว่ายน้ำเนี่ย มันก็จะขนาดกลางๆแล้วบริเวณรอบๆสระว่ายน้ำอ่ะ มันจะมีลูกกรงที่เหมือนเวลาเราไปตีเทนนิสนะครับมันจะมีลูกกรงแบบนั้นอะแต่มันไม่ได้สูงมาก คือถ้าคนที่เขาอยากจะปีนเข้ามาเล่นน้ำตอนที่สระว่ายน้ำมันปิดไปแล้วเนี่ย มันก็สามารถทำได้ แต่ว่าทางสระว่ายน้ำเนี่ยเขาก็เลยมีการเอาไอ้โซ่เอาโซ่เอาลูกกุญแจเนี่ยมาล็อกกั้นไว้ เพื่อที่จะให้มันเข้ามาในสระน้ำยากขึ้นไปอีก แต่ก็มีบ่อยครั้งเหมือนกันที่ไอ้โซ่ตรงนี้มันถูกตัดออก แล้วก็จะมีคนน่ะเข้ามาในสระน้ำมาแอบเล่นน้ำตอนกลางคืนบ้างเนี่ยก็มีเหมือนกัน ซึ่งบางครั้งก็จะเป็นเด็กก็มี บางครั้งก็จะเป็นผู้ใหญ่ก็มี ซึ่งมันเกิดแบบนี้บ่อยครั้งมาก แล้วทุกครั้งที่มีคนแอบเข้ามาในสระว่ายน้ำเนี่ยมันก็มักจะมีรอยดินน่ะอยู่บริเวณตรงพื้นตรงที่ถูกตัดโซ่เข้ามาด้วย เหมือนเหยียบดินจากข้างนอกเข้ามาแล้วพอปีนเข้ามาได้หรือว่าตัดโซ่เข้ามาได้เนี่ย มันก็เลยทำให้ไอ้ตรงพื้นที่เป็นทางเดินน่ะมีรอยของขี้ดินอยู่ ซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ทำความเสียหายอะไรให้นอกจากโซ่ที่เอามาล็อกแล้วมันขาด ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรนะครับ จนมันเป็นแบบนี้มาบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ย ทางตัวของเจ้าของสระว่ายน้ำอ่ะ เขาก็เลยคิดหาวิธีที่จะป้องกันยังไงไม่ให้คนน่ะเข้ามาเล่นน้ำตอนกลางคืน แต่พยายามคิดเท่าไหร่มันก็แก้ไม่ได้ฮะเพราะว่าทุกครั้งที่แก้ปัญหามันก็จะมีปัญหาอื่นๆตามมาอยู่ดี จนเขาก็เลยคิดหลวมๆไปเลยว่า งั้นในเมื่อมันตัดโซ่ได้ใช่ไหม เราเปลี่ยนโซ่ที่มันใหญ่กว่าเดิมเลย เอาให้มันแบบใหญ่กว่าเดิมให้มันไม่สามารถตัดได้ ก็ลองดู ก็เลยมีการประชุมกัน แล้วในคืนนั้นก็เลยเอาโซ่อันใหญ่เนี่ยมาคล้อง หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นผ่านไป นับตั้งแต่คืนนั้นน่ะไม่เคยมีใครเข้ามาในสระว่ายน้ำได้อีกเลย ซึ่งเหตุการณ์มันก็เหมือนจะกลับไปเป็นปกติเหมือนทุกๆครั้งที่เขามาทำงานนะครับที่เห็นว่าเฮ้ยโซ่อ่ะมันไม่ได้ถูกตัดมาหลายวันแล้ว รู้สึกปกติมากแล้วก็ดีใจที่อย่างน้อยอ่ะเขาก็ไม่ต้องมาทำความสะอาดไอ้พวกรอยขี้ดินรอยเท้าของคนที่แอบเข้ามา จนเหตุการณ์นี้ผ่านไปประมาณสักเดือนหนึ่ง lifeguard คนนี้วันนั้นก็มาทำงานตามปกติ แต่ที่แปลกคือ วันนี้ โซ่มันถูกตัดออก แล้วมันก็มีรอยเท้าเข้าไปในสระน้ำ ซึ่งเขาก็เฮ้ย มันไม่ถูกตัดมาหลายเดือนแล้วนี่หว่า ไม่ได้ถูกตัดมาหลายวันแล้วอะ ทำไมวันนี้มันถึงถูกตัดออกมาได้ เขาก็เลย เดินตามรอยเท้าไป ปรากฏว่าพอเดินตามรอยเท้าไปไอ้รอยเท้าที่เขาเห็น มันไปสุดอยู่ตรงท่อสไลเดอร์ที่หนึ่ง เหมือนกับมาเล่นน้ำตรงท่อสไลเดอร์แล้วรอยเท้ามันก็หายไปตรงนั้นเลย เขาก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยใครมันมาตัดอยากจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมโซ่มันถึงขาดได้ ก็เลยมองหาครับว่าเฮ้ยตรงนั้นมันพอจะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยถูกส่องลงมาที่บริเวณโซ่หรือเปล่า ก็เห็นว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ตัวหนึ่ง เขาก็เลยอ่ะขอไปที่ห้อง Security Guard แล้วกันว่า ไปดูหน่อยว่าเมื่อคืนน่ะใครเป็นคนเข้ามา พอไปถึงห้อง Security Guard ก็นั่งดูกล้องครับย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้ ปรากฏว่าในกล้องเนี่ย เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง เดินโซซัดโซเซมาเลยเหมือนคนเมาอ่ะเดินหัวปักหัวปั๊มมา แล้วก็ถือไอ้ที่ตัดโซ่อ่ะ มาตัด แชบ คือตัดแบบแชะเดียวขาดเลยอ่ะ เขาก็งงว่าเฮ้ยทำไมคนที่เป็นคนเมาขนาดนี้ถึงตัดโซ่แบบแชะเดียวขาดได้เลยอ่ะ แต่เขาก็ดูต่อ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 ไปครับ ก็เห็นว่าคนเมาคนนั้นอ่ะ เดินหายเข้าไปในสระน้ำ แล้วก็หลุดมุมกล้องออกไปเลย จนช่วงเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ย มันผ่านไป4ชั่วโมง ก็เห็นว่าชายคนนั้นน่ะเดินกลับเข้ามาทางกล้อง เดินเมาเหมือนเดิมนะเดินกลับเข้ามาทางกล้องหัวปักหัวเป๋ แล้วก็เดินออกไปทางที่เขาเข้ามา ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเนาะเพราะว่ามันก็เป็นปกติอยู่แล้วอะที่จะมีคนเข้ามาแอบเล่นสระว่ายน้ำมาถูกไหม มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติเลย เขาก็เลยเลิกดูกล้องวงจรปิด แล้วก็เดินมาประจำหน้าที่ของตัวเองก็คือมาเป็น lifeguard คอยดูแลคนที่มาใช้บริการ หลังจากที่สระว่ายน้ำเปิดนะครับ ปรากฏว่าตัวของเด็กเล็กลูกเด็กเล็กแดงอะไรเนี่ยก็เข้ามาที่สระว่ายน้ำ แล้วก็มาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลย เขาก็ยืนดูนะครับยืนดูความปลอดภัยว่า เด็กพวกนี้มันก็น่ารักดีเนาะก็นึกถึงตัวเองในสมัยเด็กอะว่าครั้งหนึ่งก็อยากจะมาเล่นน้ำอะไรแบบนี้เหมือนกัน ในขณะที่กำลังยืนดูเด็กกำลังเล่นน้ำอยู่ ปรากฏว่ามีเพื่อนเขาคนหนึ่งเป็น lifeguard เดินมาถาม เดินมาหาเขาบอกว่า เฮ้ยนี่นาย นายรู้หรือเปล่าว่า ฉันไปเจออะไรมา ตัวของ lifeguard คนนี้ก็เลยบอกว่า เจออะไรอ่ะ เพื่อนก็เลยหยิบของบางอย่างขึ้นมาจากกระเป๋า แล้วก็เอามายื่นให้กับผู้ชายคนนี้ดูว่า เนี่ย ฉันไปเจอไอ้นี่มาเว้ย ซึ่งของที่อยู่ระหว่างนิ้วของผู้ชายคนนั้นเนี่ย มันคือใบมีดโกน ใบมีดโกนที่เป็นใบสำหรับเปลี่ยนใบมีดอะ น่าจะนึกภาพออกนะไม่ใช่ใบมีดโกนที่เป็นเล็กๆเรียวๆนะเป็นใบมีดโกนคล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสน่ะที่เอาไว้เปลี่ยนให้กับมีดโกนอันแพงๆอ่ะจะเป็นใบมีดโกนประมาณนั้น เพื่อนก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาไปเจอใบมีดโกนอ่ะมันตกอยู่ตรงทางเข้าที่โดนโซ่ตัดอ่ะ เขาก็เลยถามว่าเอาแล้วไปเจอมาจากตรงนั้นได้ยังไงอ่ะตอนฉันเดินไปตรวจมันก็ไม่เห็นนี่ เนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะพอดีฉันไปประจำจุดตรงนั้นแล้วบังเอิญเนี่ยไปเจอเข้าว่ามันตกอยู่ที่พื้นดีนะที่เด็กๆอ่ะไม่มาเล่นบริเวณแถวนั้น ลองคิดดูนะว่าถ้าเด็กเดินมาเหยียบอ่ะจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้แผลของเด็กมันลึกขนาดไหน เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะว่า ใบมีดโกนอ่ะมันคมแล้วก็มันบาดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นแผลรูปร่างยังไงถูกไหม หลังจากที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่เนี่ย ปรากฏว่าเขาก็ต้องตกใจ เพราะว่ามันมีเสียงกรีดร้องแบบโหยหวนแบบอ้ายอ้ายกรีดแบบสนั่นทั่วทั้งสระว่ายน้ำเลยอะ ด้วยความที่เป็น lifeguard เนี่ยก็เลยวิ่งตามเสียงไปว่าเฮ้ยใครโวยวายอะไรมีคนตกน้ำตกท่าหรือเปล่า ก็วิ่ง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 ไป ไอเสียงก็กรีดกรีดทั้งเสียงเด็กทั้งเสียงผู้ใหญ่ กรีดอยู่ในสระน้ำอ่ะ เขาก็เลยวิ่ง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 ไป ถึงต้นตอของเสียงจนได้ ซึ่งต้นตอของเสียงเนี่ย มันดังมาจากท่อสไลเดอร์ที่หนึ่ง ซึ่งท่อสไลเดอร์ตรงนั้นน่ะมันเป็นท่อสไลเดอร์ที่มีรอยโคลนเปื้อนตอนที่เขาเข้ามาเช็คทำความสะอาดครั้งสุดท้าย แล้วเสียงกรี๊ดมันก็ดังมาจากในท่อ แล้วสักพักหนึ่งก็มีเด็กคนหนึ่งอ่ะ ไหลลงมาจากท่อสไลเดอร์แล้วก็กรี๊ดไปด้วยร้องไห้ไปด้วยแล้วก็ตกลงไปในน้ำตูม แล้วเชื่อไหมว่าในน้ำอ่ะ มีแต่เลือดเต็มไปหมดเลย ด้วยความที่เป็น lifeguard เนี่ย ก็เลยรีบกระโดดลงไปเพื่อที่จะคว้าเด็กผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา พอหยิบตัวของเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะอุ้มขึ้นมาเหนือน้ำได้ เชื่อไหมว่าตามเนื้อตามตัวเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ มีรอยบาดลึกๆอ่ะเข้าไปตามบริเวณผิวหนังอ่ะเต็มทั่วทั้งร่างกายเลย แล้วในระหว่างที่กำลังอุ้มเด็กผู้หญิงคนนั้นขึ้นมา ก็มีเสียงร้องของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ดังเข้ามาจากในท่อสไลเดอร์เหมือนกัน เป็นเสียงร้องโวยวายแบบเอ้ยเอ้ยโอ้ย แล้วผู้ชายที่อยู่ในสไลเดอร์เนี่ยที่เป็นเด็กเนี่ยก็ไหลลงมาตกน้ำตูม แล้ว lifeguard อีกคนหนึ่งก็เลยวิ่งไปช้อนตัวของเด็กผู้ชายคนนั้นขึ้นมา ปรากฏว่าเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะลักษณะคือไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกับเด็กผู้หญิงเลยที่จะมี รอยตามเนื้อตามตัวแบบเป็นรอยเหมือนไปครูดกับอะไรมาสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีรอยขีดๆมีแผลกดลึกเข้าไปข้างในอ่ะ ระหว่างนั้นผู้ปกครองหรือว่าคนที่ใช้บริการอยู่เนี่ยก็พากันกรีดร้องกรีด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 แล้วก็พากันวิ่งมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น lifeguard คนนี้ก็เลยเอาเด็กกับช้อนขึ้นมาแล้วก็อุ้มเด็กผู้หญิงคนนี้พยายามจะวิ่งไปที่ห้องปฐมพยาบาล ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนเมาคนนั้นน่ะมาทำอะไร แต่ตอนนั้นน่ะเขาเริ่มจะตังหงิดใจเล็กๆแล้วว่า คนเมาเนี่ย ต้องมาทำอะไรบางอย่างกับไอ้ท่อสไลเดอร์แน่ๆเลย แล้วเขาก็เลยถามในโพสต์เนี่ยว่า คุณคิดว่าคนเมาหนึ่งคนน่ะ สามารถ เอาใบมีดโกนน่ะ ไปวางในท่อสไลเดอร์ได้กี่ใบกันในเวลา4ชั่วโมง ซึ่งผมไม่รู้ว่าคุณน่ะจะรู้ไหมว่าเขาวางกี่ใบ แต่ว่าตอนนี้ ผมรู้แล้วแหละ เรื่องประมาณนี้ครับผม